กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะวันนี้ก็อยู่ผม NAKLAS GAMER นะครับ ก็วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการรับ Steam Gift นะครับหรือ Key Steam นะครับทางอีเมลง่ายๆนะครับแค่ 2 นาทีเท่านั้นนะครับ โอเคครับขั้นตอนแรกนะครับทำการเข้าอีเมลของท่านให้เรียบร้อยนะครับอีเมลที่เราทำการสั่งซื้อ Key Steam จากร้าน buygameraidee นะครับแล้วก็ทำการล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับ ว่าอีเมลไหนที่เราทำการล็อกนะครับ เข้าไปในถาดข้อมูลเข้านะครับว่าเปิดดูหาดูว่าอันไหนเป็นอีเมลเกมนะครับ เป็น key เกมที่เขาส่งมาครับ หลังจากเข้ามาแล้วเราก็กด yes I have Steam เลยนะครับ เพื่อที่จะทำการไปในขั้นตอนต่อไปนะครับ โอเคเขาถามว่าจะออกนอกโลกไหมเราไม่ออกครับ เรียบร้อยกดไม่ไปนะฮะ ตรงนี้เป็นขั้นตอนการแกะของขวัญนั่นเองนะครับ โอเคดำเนินการต่อได้เลยนะครับ เพื่อไปในขั้นตอนต่อไปนะครับ ไปอย่างรวดเร็วนะ ตรงนี้นะครับเป็นวิธีการกรอก ID Steam ที่จะทำการรับเกมนะครับ ถ้าเราใช้ ID ไหนในการรับเกมผูกติดกับมัน แล้วก็กรอก ID นั้นเลยนะครับ ก็ตรงนี้มันก็จะผูกติดกับ ID เราต่อไปเราไปล็อกอินที่ไหนก็สามารถที่จะรับใช้เกมนั้นได้ทุกที่ โอเคครับ กดเข้าสู่ระบบให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ยินดีด้วยครับ ขั้นตอนนี้คือขั้นตอนสุดท้ายนะครับง่ายมากครับ ตอนนี้ก็เช็คทุกอย่างให้เรียบร้อย ชื่อของกูใช่ไหมตรงนี้ใช่ใช่ไหมซื้อจากร้านนี้ใช่ไหมโอเค อย่ากดปฏิเสธเด็ดขาดนะฮะโอเค กดรับเกมนะครับเท่านี้ก็เรียบร้อยนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับเพื่อนๆอย่าไปกดปุ่มนี้นะครับ มันจะไปเก็บในช่องเก็บของของเรานะครับ ถ้าเราต้องการเล่นด้วย ID นี้เราก็กดไว้ที่คลังเลยนะครับ การไปไว้ที่คลังเราก็สามารถโหลดเล่นได้ทุกๆอย่างใน ID นี้นะครับ โอเคนะครับ เป็นข้อความยืนยันว่าเกมนี้เข้าสู่คลังคุณเรียบร้อยแล้วครับ เย่แล้วก็มีแถมให้กับทุกท่านนะครับ พอเข้ามาในคลังเกมก็จะมีรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ ซึ่งวิธีการดาวน์โหลดเกมง่ายๆ ไปที่เกมที่เราซื้อนะครับ จะบอกเลยฮะเห็นไหมสั่งซื้อเมื่อวันนี้ โอเค แล้วก็ทำการกดติดตั้งนะครับแค่นี้เองครับ เลือก driver นะครับที่เราต้องการลงเช็คพื้นที่ให้เรียบร้อยว่าพอหรือเปล่านะครับสำหรับตัวเกมที่เราจะทำการลงไปเราก็เลือกให้เรียบร้อย สมมติว่าพี่เอาไดนี้นะครับ กดเรียบร้อยครับ เข้าใจนะครับข้าพเจ้าโอเคนะครับ I'm OK ครับ พร้อมลุยนะครับ กดเสร็จสิ้นเพียงเท่านี้นะครับ ก็รอเล่นได้เลยถ้าเราอยากตรวจเช็คก็แค่กดข้างล่างเพื่อที่จะเข้ามาเช็คว่าอีกกี่นาทีนะครับ เกมของเราจะทำการโหลดเสร็จนะครับ เพื่อที่จะได้เล่นนะฮะอย่างเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วนะครับ กิ้งก่องแก้วนะครับ กระโดดยางด้วยนะครับ เป่ากบก็ยังดีนะครับทุยและนี่ก็คือขั้นตอนทั้งหมดง่ายๆนะครับ ใครๆก็ทำได้นะครับ โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ